สวัสดีครับวันนี้มาอยู่ที่วัดภูชาตินะครับนะ รอยพระพุทธบาทวัดภูชาตินะครับ อยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะครับนะห่างจากตัวเมืองประมาณสิบกว่ากิโลเมตรนะครับ ออกจากชัยภูมิมาจะไปทางอำเภอแก้งคร้อนะครับนะ ผมผ่านมาก็เลยเห็นนะครับ วัด ภูชาตินะครับมีรอยพระพุทธบาทด้วยนะครับเราจะพาท่านเข้าไปชมนะครับด้านในนะครับนะ อันนี้ก็เป็นบริเวณภายในวัดนะครับ ภูชาตินะครับ นะ ก็กำลังก่อสร้างนะครับ ศาลาอะไรต่างๆนะครับก็จะมีพระพุทธรูปนะครับอยู่ที่ใต้เพิงหินนี่นะครับนะ แล้วก็มี พญานาคครับด้านนู้นนะครับรอยพระพุทธบาทจะอยู่ที่หน้าถ้ำด้านนู้นนะครับนะหน้าถ้ำเดี๋ยวจะพาท่านเดินเข้าไปชมนะครับ นี่ก็จะเป็นภายในวัดภูชาตินะครับรอยพระพุทธบาทวัดภูชาติ ก็จะมีรูปปั้น พระพุทธรูปนะครับแล้วก็ พระพุทธรูปปางไสยญาตินะครับนะ นอนอยู่ ใต้เพิงหินนี่นะครับนะ นี่จะเป็นทางลงไปดูนะครับ รอยพระพุทธบาทนะครับ จะเป็นถ้ำนะครับเล็กๆด้านในนู้นนะครับเข้าไป ก็จะมีรูปปั้นพญานาค ด้วยนะครับ นี่ก็จะมี ศาลเจ้าแม่นางตะเคียนนะครับนะ ก็ มีศาลเจ้าศาล ด้วยนะครับ สถิตอยู่นะครับนะ ก็ขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับนะมีโชคมีลาภนะครับในการเดินทางนะ ตอนนี้ก็จะเดินทางไป ชมนะครับรอยพระพุทธบาทนะครับ ครับ นี่ก็จะเป็นรูปปั้นของพญานาคนะครับ เก้าเศียรนะครับทั้งหมด นะครับเข้ามาด้านนี้นะครับ ก็จะมา เจอนะครับ รอยพระพุทธบาทนะครับ อันนี้น่าจะเป็น นะครับร่องรอยอันเดิมนะครับนี่ นะ ร่องรอยอันเดิมนะครับ นี่ก็จะเป็นที่สร้างขึ้นมาใหม่ ครับที่สร้างขึ้นมาใหม่ นะครับ แถวนี้ก็จะมีแต่ป่านะครับต้นไม้ขึ้น วันนี้อากาศก็ค่อนข้างจะร้อนนิดนึงนะครับ อืม นี่เป็นอันเดิมนะครับ ร่องรอยเหมือนรอยพระพุทธบาท ก็เดี๋ยววันนี้จะเดินทางต่อไปนะครับเรื่อยๆ ค่ำไหนก็นอนนั่นนะครับ ไม่ได้เกี่ยง เรื่องที่กินที่นอน <laughs>